สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใกล้แล้ววันนี้ที่รอคอยกำลังใจสำคัญเสมอไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนของผืนแผ่นดินนี้ก็สามารถส่งกำลังใจให้กับหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปได้เสมอถึงแม้ท่านจะไม่ได้ไปที่หน้าเวทีก็ตามทางหน้าจอและในทุกๆช่องทางท่านก็สามารถส่งกำลังใจให้กับน้องได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไปให้กำลังใจน้องให้พลังงานบวกกับน้องเท่านี้ลูกชายของแม่ๆก็สุขใจแล้วนะครับล่าสุดน้องลีโอมีโพสต์ฝากถึงแม่ๆทุกๆท่านแล้วนะครับน้องมีโพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมามีข้อความว่า สิบเจ็ด นี้เจอกันที่วัดบำเพ็ญเหนือมินบุรีนะครับเป็นงานสมโภชองค์กฐินสามัคคีในงานนี้หลังจากน้องแสดงคอนเสิร์ตในคืนวันที่ สิบเจ็ด เสร็จเรียบร้อยในวันที่ สิบแปด น้องมีถวายต้นกฐินร่วมบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับและยังเป็นเจ้าภาพลงทานอีกด้วยนะครับก็ขอให้บุญกุศลที่น้องทำในครั้งนี้ส่งผลให้น้องเจริญรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องการเงินการงานดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันเห็นความตั้งใจในบุญกฐินงานนี้แล้วรู้สึกซึ้งใจกับน้องมากๆ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆไปร่วมบุญกับน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ